FairtexFight มวยมันพัน EXTREME
คู่ต่อมานะครับ คู่ที่ 3 ของรายการนะครับ กาลิบเซลิกเจอกับดานิโลอันเวสนะครับผม ก็สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ชกกันในกติกามวยไทยนะครับ รุ่น 71 กิโลกรัมนะครับ ชกกัน 3 ยก ยกละ 3 นาทีนะครับ มาดูไฮไลท์ยกที่ 1 กันนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ กาลิบนะ โอ้โหเราถีบมอนยันหลักไปก่อนเลยนะ เล่นเอาทางดานิโลนี่ล้มไปเลยนะ โอ้โห จังหวะนี้ถีบโคตรแรงเลย แล้วก็สวนหมัดเข้ามาในช็อตนี้นะครับผมโอ้โหและทางดานิโลนะ จะแทงเขาเข้ามาโดนเกี่ยวแข้งได้ แล้วก็โดนทางกาลิบนั้นทำมาต่อเนื่องนะ โอ้โห โดนหมัดเข้าไปนะ นี่นะ โอ้โห หมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายไปนะสำหรับกาลิบแล้วก็เตะซ้ายเข้าไปทีหนึ่งโอ้โห ดูกล้ามเนื้อของกาลิบนะ โอ้โห นี่มันดีซิสกล้ามเนื้อนะ กล้ามเน้นๆเลยนะ โอ้โห แล้วกาลิบนะ เกี่ยวแข้งได้ก็แทงเขาเข้าไปอีก โอ้โห ทางดานิโลเองก็เตะขวาสวนมา แทงเข่าขวาเข้าไปสำหรับกาลิบนะ แล้วก็สวนศอกไปหนึ่งทีนะครับผม โอ้โห มาดูไฮไลท์ยก 2 กันต่อนะครับ จังหวะนี้กาลิบเตะซ้ายสูงขึ้นมาจะติดแขนไปหน่อยนะ ทางดานิโลเองก็จะเตะขวามาแต่ก็ไม่โดนนะ และจังหวะนี้นะครับ แทงเข่าขวาเข้าไปของกาลิบนะ แล้วก็ออกหมัดเข้ามาหมัดขวาหมัดซ้ายนะครับผมไม่โดนนะ แทงเข่าก็ไม่โดนนะ และจังหวะนี้หมัดดีนะ โอ้โห ต่อยโดนแล้วนะ ทิมศอกก็มานะครับผมใส่ดานิโลนะสำหรับกาลิก เตะเหยาะไปหนึ่งทีแล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ แข้งซ้ายไป ดานิโลเตะขวามานะครับผมแต่ติดหลังของกาลิบนะ และจังหวะนี้นะครับผมศอกซ้ายของกาลิบหนึ่งทีเข้าไปสองทีเข้าไป แล้วก็ศอกขวาอีกทีหนึ่งเข้าไปนะครับ ใส่ดานิโลนะ โอ้โห มาดูไฮไลท์ยก 3นะครับผมจังหวะนี้นะ ถีบเข้าไปหนึ่งทีนะ เต็มหน้าเลยนะครับผมสำหรับกาลิบนะ เตะซ้ายสูงขึ้นมาจะติดการ์ดไปหน่อย ทางดานิโลเองเตะขวามาแล้วก็สวนหมัดมานะแลกกับกาลิบไปทิมศอกซ้ายไปนะครับสำหรับกาลิบศอกอีกทีหนึ่งนะศอกซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายอีกนะ แล้วก็ทิมศอกขวามาอีกนะ โอ้โห แต่ละดอกแต่ละดอกนะ กาลิบนะ เข้าเป้าสวยดีนะ แต่ดานิโลนี่ดูค่อนข้างอึดเอาเรื่องนะ ต่อยหมัดเข้ามาช็อตนี้นะครับผมโอ้โหเบรกเข่าลอยของกาลิบได้ด้วย นี่นะหมัดขวาเข้าไปถีบไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกาลิบสวนหมัดเข้ามานะครับสำหรับกาลิบหมัดขวาหมัดซ้ายเข้ามาแทงเขาเข้าไปโดนศอกเบาๆของดานิโลคืนมาเช่นกันนะครับผมในช็อตนี้ ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับ ก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับ กาลิบเซลิกนะครับ จากตุรกีนะครับ ที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ ผมยินดีด้วยนะครับ
FairtexFight มวยมันพัน EXTREME